โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะ มาทำการพาเวล ด่าน 11/6 LV ที่เข้าด่านนี้ได้ก็คือเวล 66ล่ะ เราไปกันเลย
ไง วันนี้ทำอะไรดีล่ะ
ด่านนี้ก็ อะไรเนี่ย <laughs> นี่คนต้องเอาคนไปเยอะหน่อยนะ เอาเป็นลุมสกรรมกันถึงจะมัน เนี่ยเรามีกระต่าย
ทำให้เต็มที่นะ
พาเวลกระต่ายอยู่
จะเอาใจช่วย
กระต่ายเวล 66 โอเค ไปดูได้ ด่านนี้ก็ยาก น่าจะยากนะ ถ้าไม่มีแกะอะไรเงี้ย แกะเกิด คนจ้างก็นี่ไงอยู่นี่ อยู่ไกลๆหน่อยเดี๋ยวโดนรัศมีระเบิด ระเบิดร้ายแรงเหลือเกิน เราก็สร้างป้อมริมๆหน่อย คนเปิดนี่อันตรายสุดๆ <laughs> แล้วโดนลุมจะตายแล้วจะตายแล้ว ต้องมีแกะ ช่วยฮิวได้ จะตายละ โอเค ถ้าเปิดผ่านแล้วก็ จัดเลย อย่างเงี้ยก็ไปได้เรื่อยๆละ ตอนช่วงเปิดนี่แหละลำบาก <laughs> เดี๋ยวตาย โดนลุมตายตลอด มาสร้างเรื่อยๆป้อมอะ ได้สัก ได้3ป้อมแล้วก็กดเขียว แล้วก็อันนี้สัก5 6 6ป้อมแหละ กดเขียวเลย ไว้นานไม่ได้ เดี๋ยวระเบิด เดี๋ยวป้อมระเบิด โอเค กดเลยเราอะ โอเค ไปได้สวย ไปได้สวย หาแกะยากยากกันเนี้ย โอ้ย <laughs> ตายก็ได้นะ ตายก็ยิงยา กดฮิว กด โยนยา ด่านนี้มีเท่าไหร่ 60 ตัว โอ้โห ได้อีกเยอะแยะเลย ตัวหนึ่ง 40 50 90 โอ้โห เป็นด่านเวลที่ น่าจะเวลได้ไวมาก ด่านหนึ่ง จะหมดยังไงจะหมดยัง โอเค หมดแล้ว60ตัวจะ มีทุกรอบที่แอบ อยู่ตรงเนี้ย <laughs> ทุกรอบ ทุกรอบอะแอบทุกรอบอะ โอเคอย่างไว ไม่ถึง3นาทีโอ้โหอย่างเงี้ยเวลไวมากอะถ้าไวไปแบบนี้นะ โอเค จัดไป หลายๆรอบ
หวัดดี วันนี้อยากทำอะไรดีล่ะ
โอ้มีตุ่น2ตัวแต่นี้ตุ่นน่าจะคนต้องการเยอะ ถ้าสร้างช่วยกันสร้างป้อมสัก
ปล่อยงานเอกสารให้ฉันเอง
2คน3คนอะไรเงี้ย สบาย สบายตุนอีกตามเคย อัพแล้วเวล72โอ้ยก็จะอัพ เหนื่อยมากเหนื่อย ก็จะได้เวลแต่ละเวลเหนื่อยจริงๆ โอเคจบ กันไปการพาเวล66ถึง72โอ้กี่ชั่วโมงเนี่ย ไม่รู้เลย <laughs> เดี๋ยวไปดู ตอนจบ ก็ถึง72แล้วก็ไป ได้ถึงด่านสุดท้ายเลย12/8เวล72ลงได้แต่ลงลำบากอ่ะ ต้องเวลเยอะๆหน่อยสัก80ก็ไปลงดันก็ได้อย่างเงี้ย72ลงดันได้แล้วลงดัน แข็งตะบูอะไรก็ว่าไปโอเค ขอตัวครับแค่นี้แหละพอแล้ว